บอส ชนกันต์ รับอยู่กินกับแฟนสาวก่อนแต่งสำหรับหนุ่มหล่ออย่างบอส ชนกันต์ ซึ่งเราจะเห็นผลงานการแสดงและผลงานด้านอื่นมากมายหลากหลายด้าน เรียกได้ว่าตอนนี้หนุ่มบอสงานปังมากๆค่ะ ทั้งละครช่อง YouTube สำหรับเรื่องราวความรักก็แฮปปี้สุดๆ เพิ่งครบรอบรัก 3 ปีกับแฟนสาวนอกวงการและซื้อบ้านอยู่ด้วยกันแล้วนั่นเองค่ะ โดยล่าสุดหนุ่มบอสได้เปิดใจผ่านสื่อเรื่องราวความรักว่า วันเกิดแฟนตอนนี้คบกันมา 3 ปีแล้ว ก็มีคนพิมพ์เยอะเข้ามาค่ะว่าอยู่ก่อนแต่งหรอเพราะเราซื้อบ้านด้วยกัน ก็เป็นคำแนะนำได้สำหรับผมเองการอยู่ก่อนแต่งเป็นเรื่องที่ดีค่อนข้างจำเป็น เพราะเราจะได้ปรับตัวกันก่อน ก็เลยคิดว่าการอยู่กันก่อนแต่งค่อนข้างสำคัญไม่ได้ซีเรียสว่าจะอยู่ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนอยู่ เพราะความสุขของเราต้องมาอันดับแรก อันดับ2คือความสุขของเราและเขาครอบครัว ก็คือคนนี้แต่งแน่นอนค่ะ ครอบครัวก็ค่อนข้างเปิดมากกว่าการเราตัดสินใจแบบไหนสำหรับแพลนเรื่องงานแต่งผมคิดว่าในตอนนี้ยังไม่ได้คิด เพราะผมยังโฟกัสกับเรื่องงานมากๆอยู่ค่ะ